แหล่งรวมเรื่องราวนักฟุตบอลทั่วโลกจัดเต็มทุกลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิกาลีกสเปน เกาโชเซเรียอาอิตาลี ลิกเอิงฝรั่งเศส และบุนเดสลีกาเยอรมัน เจาะลึกทุกเรื่องราวลูกหนังทั่วโลก insight ทุกลีก ลึกเข้าถึงทุก story เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนโดย ไอ โก แปดแปด วิน ดอท คอม ฝากถอนทันใจการเงินมั่นคง พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไปได้เลยที่ ไลน์ แอด ไอ โก แปดแปด วิน วี สอง
ส่องไกลสตอรี่ขอนำเสนอ เรื่องราวของ joško gvardiol ว่าที่สตาร์ดวงใหม่ แห่งทัพโครเอเชีย อย่าลืมนะครับว่าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งตรงนี้ให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยนะครับ แม้ว่าทีมชาติโครเอเชียจะไปไม่ถึงฝั่งฝันในศึกฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมากับการ จบที่อันดับที่สามไม่สามารถเข้าไปลุ้นแชมป์ได้ แต่ต้องบอกว่าทีมชาติโครเอเชียนั้นได้ผู้เล่นหน้าใหม่ที่ขึ้นมายอดเยี่ยม และสร้างชื่อเสียงและพร้อมจะเป็นแกนสำคัญในโอกาสต่อไป นั่นคือ joško gvardiol กองหลังวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น แต่ถ้าเกิดให้พูดถึงเรื่องของความนิ่ง เรื่องของฝีเท้า เขากลับทำได้เกินอายุไปมาก และกลายเป็นแกนหลักในแนวรับที่เป็นแผนการเล่นของสลัตโก ดาลิช เดิมทีชื่อของ joško gvardiol นั้นได้รับการจับตามองมาสักระยะหนึ่งแล้วหลังจากทำผลงานได้โดดเด่นกับ RB Leipzig ตลอด สอง ซีซั่นที่ผ่านมาจนมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมชั้นนำในยุโรป joško gvardiol นั้นเริ่มเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ กับอะคาเดมี่ของสโมสรเทรสเยฟกาเมื่อช่วงปี สองพันเก้า และในช่วงเวลานั้น ด้วยผลงานที่เข้าตามันก็ทำให้สโมสรชื่อดังในประเทศอย่างโลโคโมติวาและดินาโมซาเกร็บนั้นให้ความสนใจ ก่อนที่ท้ายสุดนั้นเขาจะเลือกย้ายไปร่วมทีมดินาโมซาเกร็บทีมชั้นนำของประเทศโครเอเชีย เดิมที joško gvardiol นั้นเริ่มเล่นฟุตบอลด้วยการเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและมิดฟิลด์ตัวกลาง จนกระทั่งโค้ชทีมอะคาเดมี่ดินาโมซาเกร็บนั้นได้จับเขา มาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพการค้าแข้งของเขาทำให้เขาสามารถรีดศักยภาพออกมาได้มากกว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือว่ามิดฟิลด์ตัวกลางที่เขาเคยเล่นมาก่อน ในปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า josko gvardiol มีบทบาทสำคัญอย่างมากในทัวร์นาเมนต์ที่ ยูเอฟ่า ยูธลีก พาดินาโมซาเกร็บนั้นตีตั๋วไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ก่อนจะพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษกับเชลซีไป แต่นั่นทำให้เขาถูกเรียกตัวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ josko gvardiol ได้ประเดิมสนามให้กับดินาโมซาเกร็บชุดใหญ่ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสิบเก้า ในเกมที่ชนะโกริก้าไป สี่ ประตูต่อ สอง และในเกมนัดที่สองนั่นเอง เขาก็สามารถทำประตูแรกได้ทันที ในเกมที่เชือดอินเตอร์ซาเปรซิส หนึ่งศูนย์ จากผลงานอันร้อนแรงทำให้เขาถูก RB Leipzig แอบมองให้ความสนใจ และเป็นหนึ่งทีมที่ขึ้นชื่อในเรื่องการปลุกปั้นดาวรุ่งเสียด้วย โดยดึงตัวไปด้วยสัญญาระยะยาวถึง ห้า ปี จนถึงปี สองพันยี่สิบ โดยค่าตัวที่ สิบหก ล้านยูโร เป็นนักเตะ วัยทีนของโครเอเชียที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ แถมยังเป็นกองหลังชาวโครเอเชียที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับที่สาม ต่อจากเดยัน รอฟเลน และดูเย่ คาเลตาคา แต่ก็ปล่อยให้ดินาโมซาเกร็บนั้นยืมตัวใช้เงินจนจบฤดูกาลนะครับ จนกระทั่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด กับครั้งแรกบนเวที ห้า ลีกดังของยุโรป josko gvardiol ได้ประเดิมสนามให้ RB Leipzig ในเกมที่ชนะสตุ๊ตการ์ดไป สี่ ประตูต่อศูนย์ และจากนั้นเจ้าตัวก็ได้โอกาสเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างต่อเนื่องมาจนถึงซีซั่นนี้ พร้อมเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีม และก็ทำให้ทีมได้ไปลุยฟุตบอลยุโรปมาโดยตลอด josko gvardiol นั้นเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้าย มี skill การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม การตัดเกมที่เยี่ยมยอด การเข้าถึงบอลที่ไว แถมมีจุดเด่นในเรื่องการวางบอลยาว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ควรจะมีกับกองหลังยุคใหม่ที่สามารถบิวเกมได้ เพราะกันนี้ยังสามารถโยกไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย เดิมที่เคยเล่นมาก่อนด้วย และก็ยังขึ้นไปเป็นกองกลางได้เหมือนกัน งานนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม และเราก็ได้เห็นเขาในทั้งสามบทบาทกับฟุตบอลโลกครั้งนี้มาแล้ว เชื่อเหลือเกินว่า josko gvardiol นั้นจะเนื้อหอมไปยาวๆในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม แต่เขาจะเลือกย้ายไปทีมไหนต้องรอดูเส้นทางฟุตบอลของเขาต่อไป นี่คือเรื่องราวของ josko gvardiol และส่องไกลสตอรี่ครับ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกด subscribe ให้กับส่องไกลสตอรี่และปุ่มกระดิ่งก็ด้วยเช่นกันครับ